แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะคะ โดยราชกิจจานุเบกษาประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่ มีผล หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรกนะคะ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฉบับที่ สิบสาม โดยคณะกรรมการค่าจ้างมีการประชุมศึกษาและพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับอยู่นะคะ ประกอบกับข้อเท็จจริงอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้มีมติเห็นชอบให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อใช้บังคับแก่นายจ้างและลูกจ้างทุกคน ทั้งนี้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ดสิบเก้า ในวงเล็บ สาม และมาตรา แปดสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการค่าจ้างจึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง เรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ฉบับที่ สิบสอง ลงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สอง ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สี่ร้อย บาทในท้องที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ภูเก็ต ระยอง และสุราษฎร์ธานีเฉพาะอำเภอเกาะสมุย ข้อ สาม ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยแปดสิบ บาทในท้องที่จังหวัดเชียงใหม่ เฉพาะอำเภอเมืองเชียงใหม่และจังหวัดสงขลา เฉพาะอำเภอหาดใหญ่นะคะ ข้อ สี่ ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ในท้องที่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ข้อ ห้า ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ในท้องที่จังหวัดนครราชสีมา ข้อ หก ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบแปด บาท ในท้องที่จังหวัดสมุทรสงคราม ข้อ เจ็ด ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ในจังหวัดขอนแก่น เชียงใหม่ ยกเว้นอำเภอเมืองเชียงใหม่ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา และสระบุรี ข้อ แปด ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบหก บาท ในท้องที่จังหวัดลพบุรี ข้อ เก้า ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบห้า บาท ในท้องที่จังหวัดนครนายก สุพรรณบุรี และหนองคาย ข้อ สิบ ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทในท้องที่จังหวัดกระบี่และตราด ข้อ สิบเอ็ด ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบสอง บาทในท้องที่จังหวัดกาญจนบุรี จันทบุรี เชียงราย ตาก นครพนม บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พังงา พิษณุโลก มุกดาหาร สกลนคร สงขลา ยกเว้นอำเภอหาดใหญ่ สระแก้ว สุราษฎร์ธานี ยกเว้นอำเภอเกาะสมุย และอุบลราชธานี ข้อ สิบสอง ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทในท้องที่จังหวัดชุมพร เพชรบุรี และสุรินทร์ ข้อ สิบสาม ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในท้องที่จังหวัดนครสวรรค์ ยโสธร และลำพูน ข้อ สิบสี่ ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นครศรีธรรมราช บึงกาฬ เพชรบูรณ์ และร้อยเอ็ด ข้อ สิบห้า ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยสี่สิบแปด บาทในท้องที่จังหวัดชัยนาท ชัยภูมิ พัทลุง สิงห์บุรี และอ่างทอง ข้อ สิบหก ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทในท้องที่จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร มหาสารคาม แม่ฮ่องสอน ระนอง ราชบุรี ลำปาง เลย ศรีสะเกษ สตูล สุโขทัย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุตรดิตถ์ และอุทัยธานี ข้อ สิบเจ็ด ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยสี่สิบห้า บาทในท้องที่จังหวัดตรัง น่าน พะเยา และแพร่ ข้อ สิบแปด ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทในท้องที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลา ข้อ สิบเก้า เพื่อประโยชน์ตามข้อ สอง ถึงข้อ สิบแปด คำว่าวัน หมายถึงเวลาทำงานปกติของลูกจ้าง ซึ่งไม่เกินชั่วโมงทำงานดังต่อไปนี้ แม้นายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานน้อยกว่าเวลาทำงานปกติเพียงใดก็ตาม เจ็ด ชั่วโมง สำหรับงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และความปลอดภัยของลูกจ้าง ตามกฎกระทรวงฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ออกความตามในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แปด ชั่วโมงสำหรับงานอื่นซึ่งไม่ใช่งานตามข้อ หนึ่ง ข้อ ยี่สิบ นะคะ ห้ามมิให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างเป็นเงินแก่ลูกจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ประกาศคณะกรรมการค่าจ้างฉบับนี้ ให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน และประธานกรรมการค่าจ้างนะคะ ราชกิจจานุเบกษาประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่ มีผลในวันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด